วี ห้า
ครับผม ครับ
Right
ของไบร์ทก็ เป็นแบบป๊อปเร็วๆร็อกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ร็อกนิดๆจริงเหรอแล้วที่ผ่านมาร้องเพลงอะไรแนวไหนไปแล้วบ้างคอนเสิร์ตสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ ซินเดอเรลล่าอย่างงี้มันก็ป๊อปอินดี้นิดๆครับ แล้วก็ อ่า บิวอ๋อ Nothing on You Nothing on You เป็นยังไง อาร์ แอนด์ บี นิดๆ อาร์ แอนด์ บี
หน่อยๆปนแรปนิดๆ
ใช่ครับ อาร์ แอนด์ บี ปนแรปแล้วก็สัปดาห์ที่สามก็ อาร์ แอนด์ บี ช้าๆ deep deep อะไร
จำไว้นะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นสไตล์อะไรอ่ะ วี เจ็ด
ของนี้นะคะก็ อ่าน่าจะเป็น แนวป๊อป easy listening ค่ะแล้วก็อาจจะมี ร้องเร็วบ้างอะไรอย่างนี้ตามสไตล์ของนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นโจทย์เนี่ยก็ว่าเขาน่าจะ ฉีกออกไปให้หอนสูงหรือว่า
หอนหอนสูง
เอ้ยไม่ใช่โชว์พลังเสียงสูงๆอะไรอย่างนี้อาจจะแบบอยากลองให้เนทดูอย่างนี้ค่ะที่เดาๆไว้ค่ะค่ะ
เราไม่ถนัดสไตล์อะไรมากที่สุด
เออขนาดนี้ พูดจริงไม่เข้าใจ
รู้จักน้อยมากครับลูกทุ่งไม่เคยเอ้ยมันมันไม่ได้ฟังไม่มีในหัวเลยลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เนส
ของเนทก็ร็อกหนักๆค่ะอาจจะไม่ถนัด
ไม่ถนัดเพราะว่า พลังเราไม่พอหรือว่าเราเป็นคนหวานหวาน
พลังอาจจะไม่พอหรืออาจจะดูหวานไหม หวานค่ะประมาณ
หวานน้ำต้มกระดูก
หนูหวานจริงหรือ
ไม่ค่ะหนูว่าหนูไม่หวานค่ะ
นั่นแหละสิพี่ก็ว่า
หนูเค็มอุ้ย
เหม็นเปรี้ยว ได้ข้อมูลแล้วฮะ
เป็นข้อมูลที่เราจะมาเล่นงานนักล่าฝันในอาทิตย์ถัดไป
คิดอยู่
ทีนี้ลองมาฟังกันหลังจากที่ หลังจากที่ทุกคนได้ได้วิเคราะห์เพลงของตัวเองเอาละนะ จะให้ฟังเขาถ่ายสิว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของใครเพลงที่สามขอฟังหน่อย
มา
ไบร์ทคิดว่าเป็นเพลงของตัวเองหรือเปล่า ใช่ก็มาเอาไปเลย
วี ห้า ไบรท์ ได้เพลงชื่อ
สครับอ่ะ
สครับเป็นวง
เพลงชื่อ
เอ้ย
พยางค์เดียว
เออใกล้ใกล้ครับ
ใกล้
พยางค์เดียว
ใกล้ที่จะมาเป็นไกลอยู่แล้วอ่ะมาฟังเพลงที่หก
พี่บอมเบย์พี่บอมเบย์เอิร์ธเอิร์ธพี่เอิร์ธ
นี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนจำได้ไหมว่าเราเคยมีเพลงที่สับเพศกัน
พี่เนสพี่เนส
พี่เนส เนส อ่าเนสจริงๆด้วย
เพลงนี้เรนจ์กว้างมาก ต้องสู้ให้เต็มที่ ชื่อเพลงอะไรเด็กๆ ดินแดนแห่งความรักของศิลปินเครเซนโดถูกต้อง
ทำไมทำหน้าแบบนั้นเพราะไม่คาดว่าจะได้เพลงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันยากไหม
ไม่ไม่ยากเกินตัวเลยหรอกค่ะ ทำไมเนี่ยจะให้อาหารปลาเอาปลา
ให้ไปเลย
ไม่กล้าแกะถุงใหม่
แกะเองทำไมอ่ะ
หรอ
บอกว่าแกะไปเลย
ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่ในใจก็อยู่ที่หงแดงที่คุณชอบบีป๊อปเคป๊อปบิ๊กแบงโอเจ
เหม็นนะ
ก็ที่แค่สงสัยไม่ได้แปลใส่ใจที่ผม missed call ไปไม่ได้ต้องการโทรกลับที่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 
ไกล
แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องรัก
พอแล้ว
ไม่คิดใจ
อันเล็ก
ก็แบ่งกันให้ดิ
ไม่ให้ทีเดียวไง
ถ้ามันแบ่งกันให้ไง
เอาลงไปเลย
ตัวมือเปื้อนอะตัวมือเหม็นนะดิ
ไม่ได้จะเทถุงไงนี่อย่าไปล้างมือแล้ว
ไกล
ลุกขึ้นมันจะหก
เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
ไม่กินแล้ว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 
นี่ของแคทกินเก่งมากดูดิ
ไม่ต้องเลยขอโทษ
อันนี้ซันนี่ซันนี่แย่งเออไม่ใช่ไอ้เมิร์ฟนี่ไอ้เมิร์ฟ
โอ๊ยตัวแคทอะขัดขวางทางกินของพี่มากเลย
แคทกินเก่งมากเลยดิ นี่ผมไม่กินซันนี่ซันนี่หงุดหงิดหงุดหงิดแล้วก็กินอย่างเดียว
ให้แค่นี้เองเหรอ เอาอะไรมาอิ่มมา
ปลาไม่กินไม่เยอะนะ
เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ
อะไร
ไปให้เยอะกว่านี้เหรอ
กินแค่นี้เหรอ
เอานี้
เอาเนี่ย
เอาอะไรมาอิ่มมางงว่ะ
สามตัวใหญ่ๆไม่กินเลยอ่ะ ยังไม่กินอยู่แถวนู้น
ท้องตั้งใหญ่กินแค่นี้
กินอีกดิแล้วไม่ค่อยกินแล้วปะ
เดี๋ยวมองขึ้นมากิน
เต็มปากเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะกินเลย
ยังไม่ มันยังเคี้ยวไม่หมดเลยพี่ไบร์ท
ให้เยอะไปด้วยซ้ำนะเนี่ย
เคี้ยวได้ด้วยเหรอ
ไม่เงี้ยมันเคี้ยวอยู่เนี่ยมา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 
มันเยอะอย่างเงี้ย
นี่เมิร์ฟเมิร์ฟกินแล้วเห็นปะ
โอ้โห
อะไรอะอะไรอะ
แบบกินแบบว่า
เมิร์ฟเมิร์ฟเจ๋งสุดเมิร์ฟเจ๋งมาก
ไอ้หนูมันไม่ค่อยกินเลยน่ะ ท้องมันจะแตกแล้ว
เมิร์ฟคือตัวนี้อันนี้ซันนี่ซันนี่นี่เมิร์ฟ
ซันนี่จะมีพ่นสเปรย์ ข้างหน้าสี
เอามันคายออกมา
มันกินเยอะ
มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจแต่มันต้องอยู่อย่างนั้นเธอลองไปคุยกันสักครั้งวันนี้เธอคงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยและฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงต้องอยู่ตัวเองเพื่อใคร
แล้วน้องนั้นเหมือนเดิมนะอ่ะลองบวกหนึ่งนะ ลองมาเลย
ไกล เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้ จนอยากจะหยุดหายใจ มันไกลจนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจแต่มันต้องอยู่อย่างนั้นเธอลองไปคุยกันสักครั้ง วันนี้เธอคงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยและฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงที่อยู่ตัวเองเพื่อใคร
อยากเพิ่มอีกป่ะ เป็นบวกสองเหรออ่ะลองดูอ่ะ ลอง มา
ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ โอ้ มันไกลจนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจแต่มันต้องอยู่อย่างนั้นเธอลองไปคุยกันสักครั้งวันนี้เธอคงไม่มีใครเข้าใจ วันนี้เธอยังไม่เคยและฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงจะอยู่ตัวเองเพื่อใคร
ทีนี้ก็ได้แต่ต้องเปลี่ยนวิธีเข้าใจให้
เข้าใจ
เอออาจต้องเป็น mix เนี้ยบางๆ
วันนี้เธอคงไม่มีใครเข้าใจ
ของไบร์ทนะลูกไบร์ทขึ้นไปอย่างเงี้ยไบร์ทต้องเอาลมมาเพิ่มอีกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพลงมันจะบีบไป ต้องปล่อยลมมาเยอะขึ้นมาห่อ
อ๋อ
ถามผมชอบบวกหนึ่งมากกว่า
ใช่ไหม
บวกหนึ่งอะครับ
ไม่ไม่พี่ต้องเขา feel นักดนตรีเขาชอบบวกหนึ่งมากกว่า เออ
ยังยังไงก็ได้
แล้วแต่เราอะ
แล้วแต่เราแล้วแต่เราแต่จริง ๆ แล้ว คือนึกออกเพลงนี้มันน่าจะแบบ ใกล้ จะจะเดียวแล้วก็มาตาดาทาดีดาดิทาดิทา
เมื่อกี้มันเหมือน
มันน่าจะมีลมหายใจเข้าไปด้วยไงในเพลงเนี้ยทาดิทาไม่ใช่
บวกบวกบวกหนึ่งก็ได้
ไม่ มันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่เป็นอ่าเป็นเพราะว่าเราบังเอิญได้เจอฉัน ไม่ใช่แบบเนี้ยคือ feel ไม่ใช่แบบนี้ นึกออกว่าคือมันน่าจะเป็นลมหายใจห่อมันน่าจะ ดูหล่อ
บวกงั้นบวกหนึ่งพอนะครับ
ได้ไหมลูก
บวกหนึ่งดีกว่า
บวกหนึ่งดีกว่า
คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง
ดีลูกล้มอีก
คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
ดี หายใจลึก
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
หายใจลึก
จะมาลาตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น
One
จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย ขอมันคืนจากใคร เคยผ่านเข้ามา จะขอเอาคำว่ารักเหล่านี้ที่มีความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว
วันนี้ป่วย อ่ะไปท่อนบิดของคุณอาการและคนเขาทะเลทราย
ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง
ตรงนี้ไม่ไม่เป็นไรถึงอยู่แล้ว วันนี้เป็นไรป่วย
เสียงเสียงแหบค่ะ
เออเป็นสบายอ่ามาได้แล้วมันจะดีขึ้นไหมวะเนี่ย
ค่ะ ต้องต้องดีให้ค่ะ
อืม
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ ตอนที่ร้องให้ครูน็อตใช่ใช่คีย์นี้ไหม คงใช่ไหมคะเมื่อกี้ถ้าถ้าบวกสาม
กดบวกสามไป
คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง
ลองร้องไปเรื่อย
มีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ ที่ดินแดนใด
อันนี้บวกสองเหรออะไรอันนี้บวก
คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
เอาร้องไปเรื่อยๆ
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
จะต่ำอีกอะเนี่ยเปลี่ยนเลยข้าม
ข้ามขอบดานนาและคนเขาทะเลทราย
ขึ้นไปเลยลูก
ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาโน้ต อันนี้คืออันนี้
บวกหนึ่ง เอาไงเอาสอง
พี่ว่ามันต้องขึ้นไปอีกเพราะว่าวันนี้เขาป่วยกว่า
เอาสองก็พอพี่สามมัน
บีบไปใช่ไหม
มันบีบ
เนทคิดว่าเนทเนทจะสูงปกติจะสูงได้กว่านี้ป่ะ เพราะเนี้ยคือ reference reference เพลงเนี้ยพี่เป้เขาช่วยเช็คให้เลยจากคีย์เก่าๆที่เนสร้องอ่ะ อืม จากกันและกัน จากไอ เพลงอะไรนะอีกอันรอบที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่
อัน Love
เออเขาเช็คจากอันเก่าๆแล้วเขาก็เคาะมาว่าเออเนี่ยไม่เกินนี้หรอกประมาณนี้แต่คือไม่เกินไม่เกินบวกสาม <laughs> แต่มันอยู่ในสองสามอย่างเงี้ยได้อยู่แล้ว อืม
สองถ้าสอง
คงจะมีรัก ที่รอ ที่ดินแดนใดสักแห่ง
เพราะหนึ่งคือกูว่ามันหมด
คงมีใครสักคนรออยู่ ตรงนั้น
เด็กๆลูก พยายามนะทุกวันอาทิตย์อ่ะ
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่
ครูเข้าใจว่ามันเป็นวัน relax ของเราเงี้ย
ในการรอคอยที่แสนนาน
บางทีเราเรานอนกันดึกมากแล้วพอมาวันจันทร์เราจะต้องเช็ค
คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
เช็คคีย์อ่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดเข้าใจป่ะคือเข้าใจว่าวันอาทิตย์มันเป็นวันสบายอ่ะ นึกออกป่ะแต่ก็ต้อง
มาแล้วตั้งกี่ครั้ง
save ตัวเองเพราะว่าวันจันทร์เราจะต้องทำงานอีกอ่ะ
เมื่อความรักพลันทำลาย
เดี๋ยวคีย์มันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้อย่างที่คิดไว้อ่ะ
จะมีใคร
นึกออกป่ะ
ที่ยังคงศรัทธา
เอองั้นพยายามหน่อยวันอาทิตย์ก็สนุกได้แต่ก็นอนให้เร็ว เออ
คนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น
อาปากกว้างๆ
จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย
กว้างเอก
ขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรู้คำว่ารักเหล่านี้ถ้ามีความหมายและคุณค่า จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว
อันนี้ได้อยู่แล้ว
เขาทะเลทราย
หายใจ
ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง
ตรงนี้จำท่อนเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวเราไปฟังอีกที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเอาคีย์ก่อน save ไว้ที่บวก